มาจ้า วันนี้แม่ก็จะพามาแกงเนื้อใส่มะเขือนะจ๊ะ เราก็มาเตรียมเนื้อกันเลยนะคะ วันนี้แม่ก็ซื้อเนื้อเป็นเนื้อชายโครงเนาะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปทำการล้างน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาหั่นนะคะ เนื้อของเราวันนี้แม่ก็ซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ นี่มันก็จะมีเอ็นมีเอ็นก็ไม่ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะคะ ตรงส่วนนี้เนาะ แม่ก็จะมาหั่นเลยจ้า ทำการหั่นเนื้อเลยนะคะ วันนี้ก็มาแกงเนื้อกินกับข้าวร้อนๆนะคะ หั่นไปเรื่อยๆเลยจ้า เนื้อส่วนนี้ก็จะนุ่มนิดนึงเนาะ ไว้แกงค่ะ แม่ก็จะใส่มะเขือพวงแล้วมะเขือเปราะไปด้วยเนาะ แม่ก็จะไม่ใส่เยอะนะมะเขือ เพราะเราแกงเนื้อนะคะ เราไม่ได้แกงมะเขือเนาะ เออ ไม่หรอกค่ะ ถ้าเกิดใส่เยอะเนี่ย อีแม่ก็จะได้กินคนเดียวนะคะ แม่ก็จะได้กินแต่มะเขือนะคะ แม่ก็จะไม่ได้กินเนื้อนะคะ เออ เพราะว่าที่บ้านเขาไม่ค่อยชอบกินมะเขือกันนะคะ เขาไม่ชอบกินมะเขือกัน แม่ก็ต้องกินคนเดียว แต่แม่ชอบกินค่ะ แต่ก็ไม่ได้ชอบเยอะกว่าเนื้อนะ แม่ชอบเนื้อเยอะกว่ามะเขือจ้า อันนี้แม่ก็หั่นมะเขือเสร็จแล้วเนาะ แม่ก็มาหั่นพริกอ่อนเลยนะคะ มันก็จะเป็นพริกเขียวชี้ฟ้าเนาะ แล้วก็เด็ดใบมะกรูดไว้เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ อ่ะ อันเนี้ยแม่ก็ เออ ก็สูตรสุโขทัยอะไรประมาณนี้เนาะ แม่ก็จะใส่ไปเลยจ้า ชะอมเนาะ ที่บ้านที่สุโขทัยจะเรียกว่าแกง แกงเนื้อ แกงเนื้อแหละ แต่เขาใส่ชะอมด้วยนะทุกคน เออ เนี่ย ก็จะใส่กะทิด้วย แม่ก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยนะคะ แล้วแม่ก็จะใส่พริกแกงเผ็ดนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้รู้สึกว่าไม่ใช่พริกแกงเผ็ดที่แม่ แม่ตำนะคะ แม่ไม่ได้ตำเนาะ แม่ก็เลยซื้อมาจ้า ซื้อมาจากตลาดนะคะ เป็นพริกแกงเผ็ดเนาะ ถ้าเป็นน้ำพริกแกงตำเองคงจะดีค่ะ พอใส่กะทิไปแล้วเนาะ ก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ แล้วก็เติมรสดีเนาะ ชูรสค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา แม่จะปรุงเลยนะคะ ไปขั้นตอนหนึ่งก่อนเนาะ ปรุงไปก่อน แล้วแม่ก็จะเติมกะทิจ้า เติมกะทิแล้วก็เติมน้ำไปนะคะ เพื่อให้แบบว่าเจือจางให้เป็นหางกะทินะคะ ใครเคยกินมั่งแกงมะ แกงเนื้อใส่มะเขือแล้วก็ใส่ชะอมด้วย มันจะอร่อยมากเลย อันนี้แม่ก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ เพื่อความกลมกล่อมนะจ๊ะ ไม่ให้เค็มโดดเนาะ ตัดนิดนึงนะคะ อ่ะแม่ก็รู้สึกว่าแม่อยากเคี่ยวเนื้ออีกสักพักหนึ่งเนาะเพื่อให้เนื้อเปื่อยกว่านี้นิดนึงเนาะเพราะว่าพ่อบ้านเขาเอ่อฟันไม่ดีนะจ๊ะ อ่ะเสร็จแล้วเนื้อได้ที่เนาะแม่ก็ใส่มะเขือลงไปเลยจ้ามะเขือพวงกับมะเขือเปราะของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกชี้ฟ้าเขียวพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ชะอมนะคะ เสร็จแล้วตอนใส่ชะอมเนี่ยทุกคนมันหอมมากเลยนะเออลองไปทำตามดูได้นะคะ แกงมะเขือ แกงเนื้อใส่มะเขือนะคะแล้วก็ใส่ชะอมด้วยอร่อยเด้อสิบอกให้ แซ่บค่ะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะทุกคน ไปทานข้าวด้วยกันค่ะแกงเนื้อ ใส่มะเขือแล้วก็ใส่ชะอมนะคะ แซ่บๆกันไปเลยจ้าไปจ้ะไปทานข้าวด้วยกันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ